ก็อวยพรให้ทุกท่าน ใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างมีความสุข นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะจำเลยทั้งหลายที่ฉ้อโกงประชาชนนะครับก็ให้นะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะว่าทนายปากแดงเขาบอกว่าแอมไซยาไนด์ลูกความเขาคดีถูกกล่าวหาว่าวางยาพิษสารพิษ คนตายไป 14-15 คนเขาบอกว่าแอมมีความสุขมากทนายปากแดงให้สัมภาษณ์นะแอมมีความสุขมากเลยการอาศัยอยู่ในคุกเนี่ยมันมีความสุขมีความสุขมันมีแต่ความสุขโอ้โหเขาบอกการติดคุกนี่มีความสุข ผมฟังแล้วว่าไอ้ทนายปากแดงเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าวะ ติดคุกมันจะมีความสุขยังไงนะดีเจแมนกับใบเตยนี่น่าเครียดเลยพ่อแม่ร้องไห้เสียใจกันนะ ข้างในก็ไม่มีแอร์ นะปกติใบเตยก็อยู่บ้านเนี่ยแกก็ต้องเปิดแอร์เย็นฉ่ำแกออกนอกบ้านแกก็ยังเปิดแอร์ให้กับเฟอร์นิเจอร์อีกโอ้แกในชีวิตแม่งโคตรหรูหราเลยกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าเสื้อผ้าใช้ชีวิตยิ่งกว่าเจ้าหญิงในเทพนิยาย แล้วเนี่ยแกไปติดคุกแล้วใครจะเป็นคนเปิดแอร์ให้กับเฟอร์นิเจอร์แล้วแกไปติดคุกเนี่ยใบเตยในคุกนี่มันจะมีแอร์แล้วผมก็ไม่มีนะ ร้อนโอ้โหร้อนนะครับ แต่ก็มีคนบางประเภทนะเช่นแอมไซยาไนด์ติดคุกแล้วมีความสุข ชีวิตมีความสุขมากนะทนายปากแดงเขาบอกนะแอมไม่เครียดเลยมีความสุขเดี๋ยวไม่เกิน84วัน ทนายปากแดงก็จะ พาตัวออกไปเดินห้างแล้วก็ช้อปปิ้ง นี่ทนายปากแดงเขาว่านะโอ้ยกูฟังคนพวกนี้แล้วกูระเบื่อเลยอ่ะ นะอะไรของมึงวะ โดนคดีวางยาพิษฆ่าคนตายไปไตร่ตรองไว้ก่อน84วันมึงจะออกมาคุกแล้วมาเดินออกจากคุกมาช้อปปิ้งเลย วะแม่งสติเสียสติกันหรือเปล่าวะพวกนี้ ฮะ บ้าชิบหายแต่ละคนเนี่ยทนายอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรว่ากินยาผิดหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะว่าทนายเดี๋ยวนี้ปากแดงปากชมพูอะไรต่างๆเนี่ย มาให้สัมภาษณ์เรื่องนางแอมเนี่ยโอ้ติดคุกแล้วมีความสุขใครว่าแม่งติดคุกมีความสุขนะมันต้องเป็นคนประเภทไหนวะวิกลจริต นะโจรหรืออะไรยังไงมันติดคุกมันจะมีความสุขยังไง ใครที่เคยติดคุกอย่างเรามันจะมีความสุขคุกมันไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกไม่ได้มีแอร์นะไม่ได้มีคนใช้ไม่ได้มีอาหารดีๆอะไรมันถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพนอนเลี้ยงกันไม่ตับเลย ดีไม่ดีก็โดนเสยตูดขึ้นไปเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยมันแหมมันสารพัดนะโดนรับน้องเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะข้างในคุกเนี่ย มันแปลกนะทนายปากแดงบอกว่าการติดคุกเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุข เรามีความสุขมากไม่เครียดเลยอารมณ์ดีแอมมีความสุขมากนะคะโอ้ฟังแล้วกูว่าแม่งวิกลจริตหรือเปล่านะพี่น้องประชาชนก็สงสัยอ่ะ ทนายนี่ก็เหมือนกันก็ไม่รู้มันยังไงมันทำไมก็แปลกๆกันไปหมดวะ นะหรือไปแดกไซยาไนด์มาหรือไงก็ไม่รู้ นะครับนี่ก็โยกไปโยกมานี่ก็เป็นไอ้คดีของแอมไซยาไนด์นะครับ ผมได้ข่าวลือมานะครับเขาบอกเร็วๆนี้จะมีข่าวดีนะเร็วๆนี้ข่าวดี เขาบอกจะมีข่าวดียังไงครับเขาจะบอกจะมีผู้รู้ทางกฎหมายมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนดีไม่ดีจะโดนออกหมายจับนะ จะโดนออกหมายจับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครนะผมก็ภาวนาขอให้เป็นคนนั้นเถอะพี่น้องอยากให้เป็นคนไหนล่ะมีความรู้ทางกฎหมายและเรื่องการสอบสวนสาธุ ขอให้ศาลออกหมายจับมึงเถอะจูขอให้เป็นมึงเถอะขอให้เป็นมึงเถอะนะขอให้เป็นมึง พี่น้องประชาชนไม่รู้คิดใจเดียวกับผมหรือเปล่าว่าอยากให้ศาลออกหมายจับใครคนใกล้ตัวแอมไซยาไนด์อ่ะ นะโอ้ เนี่ยผมเนี่ยไม่กล้าบอกชื่อแต่ผมอ่ะมีคำตอบอยู่ในใจ มีคำตอบอยู่ในใจนะสาธุขอให้ศาลออกหมายจับมึงเถอะนะ นะคนที่เขาตายไปแล้วเขาจะได้ไปสวรรค์กัน นะ คดีจะได้จบสักทีหนึ่งนางแอมจะได้รับสารภาพสาธุครับแต่ผมไม่บอกนะเป็นใครนะ แต่ผมภาวนาเขาบอกไม่กี่วันนี้แหละ รอหลักฐานปุ๊บเนี่ยหมายเรียกหมายจับออกเลยอ่ะโอ้โหถึงวันนั้นนี่ผมจะ ฉลองเลยอ่ะ นะฉลองเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าอะไรนะผู้สูญเสียตอนนี้เขาช้ำใจอ่ะวันๆจะมีคนออกมาพูดเลยโอ้โหคดีนี้สู้ได้สบายหลักฐานหลุดไม่มีปัญหานะเรามีภาพลับ ภาพลับนี่อะไรว่าหนังเอ็กหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือพรฮับผมก็ยังสงสัยนะ มีหลักฐานนะเรารู้หมด นะที่เกิดเหตุเราไปดูหมดแล้วนะพูดยังกับไปร่วมกันกระทำความผิดนะ ภาพนี้เป็นยังไงนางแอมทำอะไรต่างๆรู้หมดเหมือนกับว่า เราไปร่วมกับเขาฆ่าคนตาย คนอะไรไม่รู้รู้ไปทุกเรื่องเลยรู้มากระวังนะ หมายเรียกหมายจับมันจะมาใครก็ไม่รู้ ผมก็ติดตามข่าวอยู่เนี่ย เขาบอกไม่กี่วันไม่กี่วันพี่เดรอหน่อยรอหน่อยเนี่ยผมรออยู่นะครับเนี่ยก็พยายามตื่นเช้าก็ภาวนาขอให้ศาลออกหมายจับมันเถอะ นะคดีจะจบสักทีนึงก็ติดขัดจากคนนี้แหละครับผู้มีความรู้เรื่องการสอบสวนนี่แหละครับรู้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนสาธุตื่นเช้าขึ้นมาผมก็ไหว้พระ ขอให้ออกหมายจับนะคนที่มีความรู้เรื่องการสอบสวนนะรู้กฎหมายเป็นอย่างดีเลยนะคนปากดีทั้งหลายเนี่ยอยากให้มันมีหมายจับสาธุนะ นะครับพรุ่งนี้ ก็จะมีการเผาศพน้องก้อยที่จังหวัด นะจังหวัดอะไรวะกาญจนบุรีนะครับซึ่ง วันนี้คุณรพีก็โทรมาหาผมหลายรอบนะครับนะเขาก็ไปสภาทนายความมาแล้วก็โทรมาหาบอกพี่เดเชิญด้วยแต่พรุ่งนี้ผมต้องไปออกรายการนะครับอะไรเขาเรียกรายการอะไรวะเคลียร์ชัดๆนะช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยไปออกรายการคู่กับนะท่าน รองโฆษกอัยการสูงสุด นะรองโฆษกอัยการสูงสุดก็คือคุณโกศลวัฒน์นะครับหรือคุณหนุ่ยพรุ่งนี้ก็จะไปถกกันประเด็นเรื่องคดีดีเจแมนใบเตยฟอเร็กพรุ่งนี้ก็จะไปคุยเรื่องข้อกฎหมายอะไรกันที่รายการ เคลียร์ชัดๆทางช่อง Workpoint นะครับได้ข่าวว่าก็จะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นทุกวัน นะรับรอง รับประกันความพึงพอใจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข่าวดีก็จะออกมาเรื่อยๆและก็จะเป็นข่าวดีมากๆขึ้นเรื่อยๆนะเร็วๆนี้ขอให้เชื่อมือครับ นะบิ๊กโจ๊กนะหรือบางคนเรียกว่าพี่โจ๊กเนี่ยครับก็จะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังนะข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องคดีแอมไซยาไนด์ก็จะมีมากขึ้น ผลงานในการสืบสวนจับกุมก็จะมากขึ้น คนใกล้ตัวของแอมไซยาไนด์ก็ อาจจะต้อง ได้รับหมายเรียกหมายจับ นะครับกันมากขึ้นโดยเฉพาะ คนที่ พี่น้องประชาชนอยากให้ติดคุกมากๆนะ คนที่มีความรู้เรื่องการสอบสวนเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆ ก็คงไม่นาน นะคิดว่าคงไม่นานถ้า ชุดสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอะไรมากก็เดี๋ยวเราจะมีข่าวดีว่าคนที่มีความรู้กฎหมายเรื่องการสอบสวนอะไรต่างๆแบบที่บิ๊กโจ๊กบอกนั้นก็ถ้าพยานหลักฐานมันพร้อมมูลเขาก็จะมีการออกหมายเรียกหมายจับกันต่อไป นะซึ่งเราต้องเชื่อมือการทำงานของ บิ๊กโจ๊กนะครับเราก็ต้องช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแอมไซยาไนด์นะครับ นะเวลา 13 นาฬิกานะเดี๋ยวก็จะมีรถมารับถึงที่เขาดูแลพี่เดดีมาก ไม่มีสถานีโทรทัศน์ช่องไหนที่ดีมากเลย Workpoint เป็นช่องเดียวนะครับเวลาผมจะออกรายการเนี่ยเขาจะมีเลยนักเต็งขับรถตู้อย่างดีมารับพี่เดถึงสำนักงานที่รามอินทราหลังจากนั้นเราก็นั่งไปออกรายการแล้วตังก็ได้เยอะด้วยเยอะกว่าช่องอื่นช่องอื่นใจไม่ถึงนะครับช่องใหญ่ๆนี่ใจไม่ถึงที่นี่ครับตังก็ได้เยอะ นะกินข้าวกินปลาแต่งหน้าเสร็จออกรายการกลับขับรถไปส่ง คือเวิร์กพอยต์เนี่ยนะดีมากครับรายการเคลียร์ชัดเนี่ยผมก็รู้จักกับเจ้าของรายการเขาก็ดูแลผมอย่างดี นะเงินทองครบอะไรต่างๆนะแล้วก็จ่ายหนักผมชอบว่าที่ไหนจ่ายเยอะๆเนี่ยผมชอบเพราะว่าอุดมการณ์ผมชัดเจนเลยเพื่อเงินนะครับนี่บอกกันตรงๆเลยเราไม่ต้องอ้อมค้อมกันเลยที่ไหนจ่ายหนักก็ไปที่นั่น นะพรุ่งนี้ก็จะไปออกรายการอันนี้ก็จบไปแล้วเรื่องดีเจแมนใบเตยนะครับนะ ทุกการกระทำมีผลตามมานะเป็นคนดังอย่ารวยเร็วอย่าไปคิดอยากจะรวยเร็วอยากจะมีเงินเยอะๆอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ขับรถราคาแพงใช้ชีวิตหรูหราแบรนด์เนมสุดท้าย นะครับคดีพวกนี้คนดังๆเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก นะครับเพราะฉะนั้นคนดังๆทั้งหลายนะครับอย่าเดินทางผิดอย่าคบคนชั่วเป็นมิตรนะอย่างผมเนี่ยผมไม่เอาคนชั่วผมไม่เอาด้วยผมห่างนะ จบไปละ ต่อมาคนดังอีกคนนึงเขาชื่ออะไรเก่งลายพรางอะไรเนี่ยลายแพ้วลายพรางอันนี้ก็เหมือนกันก็คนดังนี่ครับ เขาบอกว่า รายจ่ายเยอะนะ ทำมาหากินปกติ นะครับทำมา